ปลาใหญ่กินอีกแล้วครับ ดูซิว่าครั้งนี้จะได้หรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห อยู่
จะร้องทำไมแล้ว เราก็นึกว่าไม่อยู่
โอ้โห อยู่
เข้าต่อ
แต่ยังไม่ต้องเอามายังไม่ต้องเอามายังไม่ลอย
ครับวิ่งครับตัววิ่งครับ โอ้ โหเม็ด ไม่เห็นตัวปลาเลย โอ้ย
อยู่นี่
วิ่งจมวิ่งจม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิวของกูมีปัญหาอีกแล้ว
ไหนวะขึ้นแล้วนะ
เอออยู่ตรงนี้แหละ
อ๋ออยู่แค่นี้
ดูวิ่งครับวิ่งแรงมากครับ
ใช่นิ้นเหรอวะ กูกลัวจะอีดูดสิ
เออเฮ้
เห็นไหมล่ะ
อ
บอกแล้ว แสดงว่าเยอะมากเลยเนี่ย เพราะนินมันต้องทีที่สองอ่ะถ้ามันออกเนี่ยพุ่ง